ธนบัตรใบละ5บาทนะคะ เป็นรุ่นที่11นะคะ ที่เราเห็นด้านหน้าเป็นพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ตรวจสอบดูนะคะ ถ้าของใครนะคะ มีด้านหลังที่เขาทำเป็นรุ่นนะคะ ที่ระลึกของโรงพิมพ์นะคะ ที่เขาพิมพ์อะค่ะ ตรงนี้เขาเขียนด้วยตัวหนังสือนะคะ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เป็นประมาณว่า พิมพ์เมื่อพ.ศ.อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครมีตัวหนังสือตรงนี้นะคะ มีราคานะ ขั้นต่ำเลยนะคะ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ หรือบางท่านแบงค์สวยๆเนี่ยเขาซื้อกันในราคาหลักหมื่นเลยค่ะ แต่สำหรับใบนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นราคาปกติค่ะ หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ของใครมีไปตรวจสอบดูนะคะ เผื่อว่ามีเขียนที่ด้านล่างนี้นะคะ จะได้เป็นแบงค์ที่ มีมูลค่าสูงขึ้นค่ะ